งั้นวันนี้เราจะทำเมนูอินเดียโดยบังนี่ทุกคน
แค่မွေပုံပြုတ်ပြီးတော့တင် ပလိုက်မှာ
นี่ ใช่ไหมไหมไหมบังบอกอันดับแรกใส่แฟนต้าเข้าไปก่อน
อ่า
อ่ะไงต่อบังยังไงต่อยังไงต่อ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกับผมกับพระดาบาทุกผมเสกนะครับผม
คมสินนะครับทุกคน
โอเคเว้ยทุกคนวันนี้ก็เนื่องจากต้องบอกทุกคนก่อนว่าที่มาของที่เรากลับมาในสามปีเนี่ยที่เราหายกันไปไม่สิน
อ่ะหายไปไหนมาบอกคนดูไปเลย
คือ ที่จริงมันมีหลายๆอย่างเนาะที่มันที่เราไปทำระหว่างเนี้ยแล้วเราก็ไม่มีเวลาที่จะมาทำ
อืม ใช่
YouTube ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ทีเนี้ยต้นกำเนิดคือเราเห็นบังเว้ยใครได้ดูคลิปแรกว่าที่เรากลับมาดูในกลับมาทำในสามปีอะ
ตีနည်းနည်းပါးပါးမတွေ့လာကြပြီ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะบัง
မတွေ့လာကြပြီလောကတွေ့ရဝန်ထားတယ်နည်းနည်းပါးပါးအခုလာရောင်းလာသူရာဖေးတာနည်းနည်း
เออเป็นคลิปเมื่อที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็คิดถึงบังแล้วอยากกลับมาทำผสมกับว่ามีคนคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจกัน
นี่นี่นี่อย่างคอมเมนต์คนนี้เว้ย
เออว่าไง
ยินดีต้อนรับกลับบ้านแดง
เฮ้ยขอบคุณมากที่ให้กำลังใจกันนะแล้วอีกอีกหลายคอมเมนต์มากเลยบางคนก็แบบว่าคิดถึงพี่จังหวะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่ะอย่างคนเนี้ยคิดถึงพี่จังเลยคิดดูดูตั้งแต่สมัยป
อ่าว่าไง
สี่ ป ห้า ตอนนี้มสาม
เออ
แล้วดูดิ
โหดีใจมากน้องๆขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจนะระหว่างเนี้ยแล้วเราไปไหนมาไหนไปนู่นไปนี่มีคนเข้ามาทักทายตลอดไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นยังไงพี่ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมทีนี้ที่มาของคลิปนี้ไว้ทุกคน
อือหือ ยังไง
มันเกิดเรื่องที่น่ากลัวขึ้น
น่ากลัวอะไรวะ
คลิปนั้นอะที่เราถ่ายกับบางครั้งแรกเราไม่เจอบางคนนั้นแล้ว
อ้าว
จำได้ปะว่าท้ายคลิปเราบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปตามหากันตามหาบางนู่นนั่นอะไรท้ายคลิปอะ
คุยพรุ่งนี้ได้พี่
คุยแล้วคือจะต้องรอพรุ่งนี้ถึงถึงจะคุยได้
ครับ ครับ
แล้วคือตอนนี้ไปแล้ว
วันนี้ไปรีบก่อนพี่ยังพี่ยังเดี๋ยวก็ไปก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสรุปมาตั้งนานได้คนละบังกันเหรอเนี่ย
ครับ
ไม่
แล้วที่เขาไปแล้วอะ
พูดดีๆเลยจะขโมยรถโรตีมันนั่นแหละ
เออ เจอขโมยรถเทียแหละ
<laughs> ไปทำ ไปทำอย่างนั้นเขาก็หนีอยู่แล้ว
แล้วคือตั้งแต่นั้นคือไม่เจอเลยเออทีนี้
เอ้ยอ้าว
เรื่องไม่คาดฝันอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
ยังไง
มีอีกบังหนึ่งหน้าบ้านตอนนี้หน้าบ้านกูเหมือนแบบเป็นกล่องสุ่มบังอะ
เอากล่องสมบังเลยเหรอ
เหมือนแบบมีอีกบังหนึ่งมาเว้ยทุกคนเราก็เลยแบบเฮ้ยอยากจะคุยกับเขาแล้วก็อยากจะแบบลองกินโรตีฝีมือเขาดูทีนี้ผมไปเปิดดูเว้ยเจออาหารสไตล์อินเดียซึ่งผมอ่ะแม่งอยากดู
อืม
reaction ของคนที่เป็นบังอ่ะว่าดูอาหารสไตล์เนี้ยเขาจะรู้สึกยังไงทุกคนเป็นป่ะถ้าคนไทยเรารู้อยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบมันอาจจะไม่สะอาดเท่าที่ควรถูกป่ะสิน
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นบังเองอ่ะเขาจะรู้สึกยังไงวะ
นั่นดิ
เขาจะตลกหรือเขาจะแบบรู้สึกว่ามันปกติหรือมันเป็นยังไงโอเคป่ะงั้นวันนี้เราจะทำเมนูอินเดียโดยบังโอเคป่ะ
ไปลุย
น่าทานมากเดี๋ยวรอบังเข็นรถเข็นมาก่อนละกันพอผ่านหน้าบ้านปุ๊บเดี๋ยวมาเลยโอเค let's go เอ้ยนี่นี่บังบังมาแล้วสวัสดีนี่ นี่เหมือนเทพบังไหมเป็นไร
เดินไปขายโรตีเดินไม่ไหวครับ
เดินไปขายโรตีเดินไม่ไหวทุกคนว่าเหมือนปะ
เฮ้ย ใช่เลย
แกว่าใช่ปะ
นี่เขาเดี๋ยวนี้เขาไฮโซขึ้นนะเขาใส่เสื้อแบรนด์นะเคนโซนะเนี่ย
เฮ้ยนี่เสื้อแบรนด์เหรอ
เออตัวนี้หมื่นกว่าบาทนะเนี่ย
เฮ้ย รวยแล้ว
รวยแล้ว
รวยแล้วน้องชายเทพบัง
รวยแล้ว
หรืออันนี้แค่ทำเพื่อทำเล่นๆ
เอาจริงๆเนี่ยฟอกเงินธุรกิจบางหน้า
<laughs>
ข้างหลังนี่คือรวยเอเย่นรายใหญ่
เออ รวยแล้วใช่ไหมเนี่ยน้องชายนี่นี่ใช่น้องชายบังไหมใช่ไหมใช่
ชัวร์
ชัวร์ใช่ไหม
เอ้ยเป็นไงล่ะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเข็นไปก่อนสักร้อนแล้วไปตรงนู้นดีกว่าไปหน้าบ้านเราดีกว่า เฮ้ย เอาจริงๆนะตอนแรกผมมาเว้ยทุกคนไม่คิดว่าจะเจอคนนี้
เออ
คิดว่าจะเจอคนที่แล้วแล้วเราก็จะมาทำคอนเทนต์ขโมยรถโรตีเขาเว้ย
แล้วไปเจอคนนี้ แล้ว แล้วมาเจอคนนี้ได้ไง
เอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ทำไมเขาคนนั้นไม่เจอแล้วมาเจอคนนี้แทนทีนี้พี่มีอะไรอยากให้เราทำเราเราพอพูดพูดไทยได้ไหม พูดได้ไหม อ่ะไหนอย่างมะม่วงอะไร ไม่รู้ <laughs>
เนี่ยคนดูก็ไม่รู้ไม่ใช่แค่บังหรอก
อ๋อเหรอมะม่วง
เออ
mango ไงมุกที่เล่นน่ะ
อ๋อ
เอางี้บังบังบังมาอยู่ประเทศไทยนานยังแล้วแล้วพูดภาษาไทยได้ไหม
မင်္ဂလာပါ။
อ๋อบังบอกว่าอยากกินกะละมังจังเมื่อกี้
เออ
คือหิวมากตอนนี้หิวมากโอเคไหม
ชัวร์ แล้วบัง
สงสัย
กินกะละมังเป็นอาหารเหรอวะ
เอ้ยสงสัยต้องดู
อันนี้แปลถูกใช่ไหมเนี่ย
<laughs> อันนี้แปลถูกนี่เดี๋ยวให้บังดูอันนี้ไว้สิน
ไหน
โอเคป่ะ คือต้องบอกเลยว่าชอบบังชอบแน่นอน
อ่ะ
แล้วน่าจะน่าจะดูเดี๋ยวมาดู reaction กันว่าเขาดูแล้วเขาจะรู้สึกยังไงจากบังแท้ๆที่ได้ดูบังเหมือนกันโอเคไหม
อ่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
จัดไปดู น่ากินไหม ทำให้พี่ได้ไหม ถ้าทำได้เดี๋ยวพี่ให้พันหนึ่งเลยได้ไหม ได้ไหม โอเคไหมลองดูไหมบังสู้ชีวิตแล้ววันนี้ขายโรตีได้เท่าไหร่ไม่รู้ถ้าทำอันนี้ได้ได้พันหนึ่งโอเคไหมจับมือ โอเคไปลุย let's go เฮ้ยทำไมบังเขาดูแบบนิ่งๆจังวะสิน ฮะ
ไม่รู้ว่าเขา
ทำไมเขาดูนิ่งๆจังวะ
เขาเขา
หรือมันดูเป็นปกติของเขาวะ
เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆเป็นคนพูดไม่มากเท่าไหร่
เหรอ เออเขาอาจจะเพิ่งมาอยู่ไทยแล้วอาจจะแบบไม่ได้ฟังภาษาไทยที่เข้าใจมากนะแต่ดูในคลิปเมื่อกี้
อ่า
reaction เขาตอนแรกผมนึกว่าแบบเขาจะแบบนู่นนี่นั่นนะแต่ดูเขานิ่งนิ่งปะ
อืม นิ่งมากครับ เป็นคนที่นิ่งมากเป็นคนพูดไม่เยอะ
เฮ้ยลองทำดูเลยไหมล่ะ
เออ
จัดไปเลยไหมใครดูอย่าลืมกดไลค์กด
จัดไป
subscribe กดกระดิ่งปะให้ฝีมือบังทำอาหารสไตล์อินเดียโชว์ว่าจะอร่อยแค่ไหนปะ let's go โอเคทุกคนตอนนี้ก็เตรียมวัตถุดิบมาตามคลิปแล้ว
อือหือ เรียกว่าเรียบร้อยอันนี้บังเขาซื้อมาให้เลยใช่ไหม
คือบอกเมื่อกี้บังวิ่งไปซื้อมาให้แล้ว
โห
จัดไป
อัน
พันหนึ่งอ่ะ
อันนี้คือ
พันหนึ่งต้องขายโรตีกี่อันน่ะ
โหเยอะเป็นตอนนี้อันเท่าไหร่นะยี่สิบบาทใช่ปะ
อันนี้อันละสิบห้าบาท
สิบห้าบาทแล้วเหรอ
หูยขายเป็นพันกว่าอันกว่าจะได้นี้เยอะไปเยอะไป <laughs> ล้อล้อเล่น
หารเอาเออ
นี่ในคลิปเขาใช้แฟนต้าใช้เหมือนกัน
แล้วขอบอกกันนะครับผู้สนับสนุนหลักคลิปเรานะวันนี้นะครับผม
คือ
หมู่บ้านสุชาลีข้างหลังครับไม่ใช่แฟนตา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีเลย
เอาไม่ซ้อมหน่อยเหรอ
ไม่มีเลย
ครับอ๋อวันนี้เราถ่ายทางวันที่หมู่บ้านนี้ไม่มีเลย
ใครอยากสนับใครอยากสนับสนุนก็คอมเมนต์บอกได้นะใช่ไหมบ้าง
ဘာပြောလို့ပြောအောင်ကြောက်နေ
อ่ะบางอย่างบอกว่าใช่เลย
นี่ บังบอกว่าใช่เลยสปอนเซอร์คนไหนอยากเข้าเนี่ยเข้าได้เลย
โอ้
บังพูดแบบนี้
ใช่
เคยคลิปนี้ไว้สินฉันอยากจะลองกินนะเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะแกเห็นในคลิปป่ะเขาใช้น้ำส้มน้ำส้มเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวแล้วก็จะมีความหวานนึกออกป่ะ
อะไร เออ เออ นึกออก
มันอาจจะมีความเปรี้ยวหวานละมุนพอใส่กับไข่เนี่ยพร้อมกับมะเขือเทศกับผักชีเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ
perfect
perfect ก็ได้
perfect perfect เลย
คือทำขายได้เลยอ่ะ เปิดร้านอาหารเลยไหมล่ะ
เปิดร้านอาหารเลย
เปิดร้านเลยเอาเมนูนี้ขายเลยขายเมนูเดียวรวยใช่ไหมบัง ใช่ไหม
ကျုပ်တွေရောနည်းနည်းမင်းရောခဲညင်ပြီးရောလိန်ဝရောဘာလို့မလဲမသိ
เออบังบอกขายเมนูเนี้ยรวยพันล้านร้อยล้านหมื่นล้าน
อือหือ
ทำเลยไหมทำเลยไหมทำเลยบังจัดไปเปิดเตาเลยเมื่อกี้จุดเตาเลยใช่ไหม
ทำเลยทำเลย
จุดแล้วจุดแล้วใช่ไหมทำยังไงนะบังเริ่มต้นทำยังไงบ้าง
ဘာလို့မလဲမသိဘူးအဲ့ဒါ
เออ
ကြော်ရမှာလားပြောရမှာလား
อ่าก็คือเริ่มใส่นี้ก่อนใช่ไหม อ่าใส่นี้ปุ๊บแล้วก็ใส่ใส่ไข่ใช่ไหม
ထည့်ပြီးတော့ ထည့်ပြီးတော့မှွေပါ
อ่าใส่ไข่แล้วก็ใส่อันนี้ใช่ไหม
အာအဲ့အကုန်ထည့်
อ่าแล้วก็อันนี้ต่อใช่ไหม
နည်းနည်းလည်းထည့်
แล้วบังคิดว่ารสชาติมันจะมาเป็นประมาณไหนรสชาติเป็นยังไง
အကုန်လုံးထည့်ပြီးမှွေပါ
อ๋อบังบอกว่ามันจะออกมาเป็นเปรี้ยวเค็มๆหวานๆใช่ไหมบัง
<laughs>
ဟုတ်တယ်အကုန်လုံး ထည့်ပါ
เออบัง
โอ้ใช่ด้วย
บังบอกใช่ด้วยอร่อยมากลองดูนะได้ยังได้ยังใส่ได้ยัง ได้เลยใช่ไหม
ဟုတ်ထည့်ပါထည့်
โอเคบังบอกได้แล้วจัดไป
แป๊บนึงมีอันนี้ใส่น้ำมันปะเนี่ย
ใส่ด้วยเดี๋ยวติดกระทะ
อ๋อน้ำอ๋อมีน้ำมันนิดนึง
เป็นสูตร
โอ้โหสุดยอด
ไม่ได้หรอกใช่ไหมบัง เอายังเอายังเฮ้ยนี่ทุกคน
อุ้ย
ထည့်ပြီးမှွေပြီးအကုန်လုံးပြုတ်ပြီးတော့တုံး ပလိုက်ပါ
นี่ ใช่ไหมไหมไหมบังบอกอันดับแรกใส่แฟนต้าเข้าไปก่อนเอาไงต่อบังยังไงต่อยังไงต่อ
อ่า เมนูอะไรวะเนี่ย
นี่นี่แล้วตอกไข่ต่อไว้สินี่ดูดูดูนี
อืม่
ใส่ไข่เข้าไปใส่ไข่เข้าไป โอ้ จะบอกว่าน่ากินก็ดูโกหกวะ
อาจจะเป็นแกงส้มก็ได้นะ
เออ ส้มจริง
เออ
แกงส้มที่จริงทำไมแกงส้มเขาไม่ใส่แฟนต้าเลยวะสิน
นั่นดิมันจะได้ส้มจริงๆใช่ปะ
มันก็ได้ส้มนะ เออแต่อันอื่นส้มปลอมนะ
อันนี้ส้มจริง
อันนี้ส้มจริง
ส้มเลยเนี่ย
ส้มจริงโอ้อันนี้เปิดใช่ไหม อ๋อโอเค โอเคยังไงต่อนะ อ๋อใส่ไข่ใช่ไหม บางเคยทำเมนูนี้กินที่บ้านไหม
ထည့်ပြီးမှွေပါ
บางบอกว่าถ้าหิวก็ทำกิน
อือหือ
อันนี้ผมไปให้ละอืม
สุดยอดเหมือนในคลิปเลยนะเนี่ย
เออเหมือนไหม
เหมือนเลย
เฮ้ยบางทำกินที่บ้านเล่นมาเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ဟုတ်တယ်အကုန်လုံးဟုတ်တယ်
อ๋อบางบอกทำกินบ่อย
โอ้โห
นี่บางบอกทำกินบ่อยต้องอย่างนี้ใช่ไหมแล้วยังไงต่อบาง
ပြီးရကြ
เอาใส่นี้ใช่ไหมโอเคโอเคจัดไปจัดไป เออ
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆโอ้โห
เออ อุ้ย <laughs> จะบอกว่าน่ากินถ้าบอกว่าน่ากิน จะดูโกหกไหม อะไรกันครับเนี่ย นี่อาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะ เฮ้ยทำไมมันมันยังไม่ข้นวะทำไมมันยังไม่ข้นอ่ะบัง มันดูเป็นน้ำน้ำอยู่เลย
ချီးရလားမသိဘူးဘာလဲမသိဘူးအကုန်လုံး
อ๋อบังบอกว่าน้ำมันเยอะเกิน
เอาทำไงอ่ะ
คือเมื่อกี้ต้องดูดก่อน
เอา
ลืมมาดิ ต้องดูดก่อนชิมก่อนใช่ไหมบัง แล้วค่อยเอามาใส่ตรงนี้ถูกปะ
แล้วถ้ามันถ้ามันเยอะไปแล้วทำไงทีเนี้ย
ပြီးရင် ကျင်းနေတာ
อะไรนะ
ကျင်းနေတာမှပြီးရင်အကုန်လုံး
อ๋อบังบอกไข่อาจจะน้อยไป
อ๋อ
น้ำเมื่อกี้เยอะแล้วไข่อาจจะน้อยไป
ใส่เพิ่มไหมล่ะ
โอเคได้ยังบังได้ยัง
နည်းနည်းမင်းတို့ထည့်မှာဘာတွေထည့်မှာ
อ๋อได้แล้วบังบอกได้แล้ว ต่อไปทำไงต่อ
ဟုတ်ကဲ့အကုန်လုံး
เอาต่อไปใส่นี่ใช่ไหม
ဟုတ်ကဲ့
อ่ะจัดไป จัดไป จะบอกว่าน่ากินก็เดี๋ยวดูโกหกใช่ไหมอ่ะลองดูบังลองดู
เฮ้ยพอพอใส่แล้วมันสีสวยเลยนะ
เออ
ดูดิทุกคน
ช่วยคนไหมพี่ช่วยคน
คนดูในกล้องครับโอ้โหน่ากินมาก
โทษนะโทษนะเออ นี่
ใครอยากลองกินนะครับ
ใครอยากลองกินก็คอมเมนต์บอกนะ ใครจะกินก็กิน กูไม่กิน
ใครอยากลองกินก็ลองนะครับ
เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> ไม่น่าใช่นะศีล
เออ
เฮ้ยวันนี้เอาจริงๆพอมันใส่ผักครบมันก็เหมือนเหมือนไข่น้ำนะ
ไหน เออน่ากินนะ
เฮ้ยแต่ที่ต่างคืออะไรรู้ป่ะ
สวยนะเนี่ย อะไรวะ
มันเป็นน้ำส้มไงแล้วรสชาติมันจะเป็นประมาณไหนอะที่จริงตอนนี้ไข่สุกหมดแล้วนะได้แล้วนะเอาขึ้นเลยไหม
ใช่ ขึ้นเลยก็ได้ทุกคนดูในกล้องให้ทุกอยากให้ทุกคนดูในกล้องอ่ะ
ขึ้นเลยไหมบัง บังตอนนี้ตอนนี้คือได้ยังพร้อมยังตอนนี้ได้ยังบัง
อืมဘာဖြစ်သွားလဲမသိဘူးအကုန်လုံးရှုပ်ရှုပ်ခန့်နေ
สุกแล้วพร้อมใส่จานเลยใช่ไหม
ဟုတ်တယ် အကုန်လုံး
โอเคเดี๋ยวเอาขึ้นจานเลยนะ
ဟုတ်
โอเคจัดไปเดี๋ยวขึ้นจานเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองชิมกันดูว่าเป็นยังไงโอเคไหม
จัดไป
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
นี่บางยังบางยังบอกให้กด
เดี๋ยวผม
subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเลยใครจะไม่กดวะให้บางลองพูด
เออ ไหนบางบางบางลองพูดกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้คนดูฟังหน่อยสิ
ဟုတ်တယ်အကုန်လုံးဆောက်ပြီးပြီဘာ ရဲလဲ
ไป
อ๋อบางบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นเตาแล้วมาลองชิมกันว่าจะเป็นยังไงโอเคให้กำลังใจด้วยนะ โอเคทุกคน <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ลองชิมไหมน่ากินไหมบางอันนี้น่ากินไหม
ไหน
အော်မော်ရ
โอ้ยบางบอกน่ากินมากๆเลย
ไหนลองตักให้คนดูหน่อยลองตักให้คนดู
ตักเลยนะ เอ้ยแต่จริงๆนะมันก็ดูเหมือนไข่น้ำนะเว้ยสินะลองตักดู
เออ เออน่ากินมากอ่ะ
เออ
จัดไป
มันโกหกป่ะ <laughs> น่ากิน
เอ้ยมันน่ากินจริงๆอ่ะถามคนดูดิ
คนดูคิดว่าน่ากินนะคอมเมนต์บอกเลยนะ
เนี่ยมีคอมเมนต์บอกน่ากินตรงเนี้ย
แล้วคนคอมเมนต์นะเว้ยผมบอกเลยผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ
ถ้าคอมเมนต์ไหนกดหัวใจเราคืออ่านแล้ว
แล้ว เออ
ส่วนถ้าคอมเมนต์ไหนยังไม่กดหัวใจก็อ่านแล้วเหมือนกันแต่ยังไม่ได้กดเฉย
แต่คือว่า <laughs> ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณสำหรับกำลังใจที่แบบว่าคอมเมนต์ดีๆเนาะลองชิมเลยไหมโอเคน่ากินใช่ไหมเออ
ๆอืม อืม
เดี๋ยวชิมให้ดู คนดูอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคืนนี้มีห้องน้ำแน่เลยวะสิน
โดเนทให้ด้วยนะครับไปจ่ายโรงพยาบาลนะฮะ
จัดไป
เอาละครับคลิปหน้าเราก็ไปถ่าย ครั้งแรกกับการที่ได้กิน คลิปหน้าลองมะนาวอินเดียแม่น้ำมะนาวอินเดียเคยเห็นอยู่
เอามะนาวอินเดียเหรอคลิปหน้าเอาไหมบังมะนาวอินเดียเอาไหม
เออน่า น้ำมะนาวอินเดีย
อินเดีย
ลองไหม
ลองฮะ
อยากลองใช่ไหม
เมื่อกี้คุยกับบังเว้ย
อ่ะ
คุยเป็นภาษาอังกฤษฟังบังตอบภาษาอังกฤษกลับมาคุยรู้เรื่อง
ไหนลองสิบังอย่างปะอย่างมะม่วง
อ่ะ
ဒီဘာရောနေ
เออ
เออเอ้ยเป๊ะ
ใช่ไหม
เออ
อย่างสีเหลือง
ဒီဘာရော
เออใช่ไหมใช่ไหม
เออรีบไปอะไรไม่รู้ใช่แหละ
อย่างมีด
ဟုတ်တယ်
เป๊ะ มึงก็มั่วไป
ก็เมื่อกี้คุยถามบังขายได้วันละกี่อันบังบอก one thousand one thousand
ศีลแต่ฉันอยากลองอีกคำหนึ่งว่ะ
อ่ะลองอีกมาจัดมา
เป็นการพิสูจน์ว่า
พิสูจน์รักแท้เลยว่าเรารักอาบังจริง
กลืนไม่ลงว่ะ
นี่ กลืนไม่ลง
กลืนไม่ลง
แล้วเมื่อกี้กลืนไปได้ไง
ก็
ด้วยความรักใช่ไหม
ด้วยความรัก
กลืนได้
ขอลองอีกที
มันคาวไหม
มี
อ๋อมีคาว
มัน
คาวก็กลืนใช่ไหม
มันแปลกๆรสชาติมันทำแม่งอะ
ลองอีกสักคำหนึ่งจัดไป
เอาอะ
เอาเลย
เพื่อคนดูอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยใช่ไหมบ้างใช่ไหมบ้าง
ဟုတ်ကဲ့
บอกคนดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หน่อย
ဟုတ်တယ်မသိဘူး
บางบอก โอเคนะ
เอาเลย อือหือ ทำอย่างนี้ได้ไงวะกิน กินมากินทิ้งกินขว้าง
ไม่ได้ว่ะ
ไม่อร่อยเหรอ
กลืนไม่ลงน้ำตาไหลว่ะ
ไหลดิ
คือแบบ
ตาแดงเลย
ไม่ได้ว่ะ
เอาเมื่อกี้ไม่เป็นไรช็อตเมื่อกี้คัดทิ้งไปแล้วพูดพูดใหม่พูดใหม่แทนดีกว่า
ไม่เอาเอาเอาเร็วๆเนี่ยแหละ
เอาเร็วๆเลย
เอาเร็วๆเลยคือ ใครกินได้ก็บอกนะแต่ผมไม่ได้ว่ะใช่ไหมบังลองสักคำไหม
ဒီလေ
เอาให้ไหมเอาไหมบังสักคำไหม ลองไหมลอง เดี๋ยวคนทำเองนะเนี่ยนี่นี่คนทำเองนะคนทำเองนี่
ดู reaction เอา
คุณรู้สึกยังไงเนี่ย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะเฮ้ยแม่งมีอาหารอินเดียอีกหลายเมนูมากเลยว่ะศิล
โคตรเยอะ
บางอยากทำ
เราเราเราไม่เดินมาใกล้แล้วอะ
บางบอก แล้วแล้วไม่เอาเดี๋ยวนะคืออันนี้แม่งเหมือนงูอ่ะคือเอาไปปุ๊บวิ่งหนีเลยดูดิระวังรถระวังรถ โอเคนะครับใครอยากให้ทำเมนูไหนเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูหรือมีใครส่งคลิปมาให้ดูไหมเอาไหมศิล
ส่งมาในแฟนเพจเลยใต้ description
ส่งมาในแฟนเพจหรือคอมเมนต์มาบอกก็ได้
ได้เลย
โอเคไหมอยากให้ลองทำคลิปไหนเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ดูว่ากินได้ไหมอันนี้คนอื่นอาจจะกินได้แต่ผมไม่ได้จริงๆว่ะ
อ่า
โอเคนะก็เรา <laughs> ลองให้ดูแล้วทำอาหารอินเดียโดยบังเองแล้วบังไม่กินด้วยใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอไว้เท่านี้นะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายคนดูก่อนบังบ๊ายบาย บ๊ายบายบังบอกไม่เอาแล้วจุ๊บจุ๊บ